ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นำเสนอปัญหาประกันภัยโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบมีชาวบ้านถามปัญหาเข้ามามากมายเหลือเกินครับโดยเฉพาะประเด็นขั้นตอนเอกสารการขอรับเงินค่าชดเชยตามสิทธิประโยชน์ที่ทำสัญญาในกรมธรรม์บริษัทนั้นๆเกรงว่าจะเสียสิทธิ์กระทั่งปัจจุบันร้องเรียนเข้ามามากคปภ.ได้จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบเป็นการเฉพาะเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเลขาธิการคปภ.บอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนสิงหาคมปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดกรมธรรม์สะสม สามสิบเก้า ล้านฉบับ เบี้ยประกันภัยสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ยอดจ่ายค่าสินไหมทดแทนสะสมถึง เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท สิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ คาดว่าจะจ่ายสินไหมทดแทนเกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ เมื่อจ่ายเงินเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทอย่างนี้เพื่อไม่ให้กระทบต่อสภาพคล่องของบริษัทประกันภัย ดร.สุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคปภ.ได้ออก เจ็ด มาตรการผ่อนผันเพื่อส่งเสริมสภาพคล่องให้บริษัทประกันภัยปรับฐานะการเงินเข้าสู่ภาวะปกติ อันนี้อาจจะเป็นรายละเอียดเทคนิคเฉพาะบริษัทประกันภัยนะครับ เช่น การยกเว้นการคำนวณความเสี่ยง การนับเงินกู้ยืมด้อยสิทธิ์ ผ่อนผันอัตราส่วนเงินกองทุนชั้นที่หนึ่ง ยกเว้นเผื่อค่าความผันผวนเบี้ยประกันค้างมาใช้เป็นสินทรัพย์หนุนหลังหรือมาคำนวณเป็นทุนสำรองและสัดส่วนเงินฝากและเงินสดในธนาคารบริหารสภาพคล่องไม่เกินร้อยละห้าเหล่านี้เป็นคำสั่งเฉพาะบริษัทประกันภัยโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบนำไปปฏิบัติจึงแจ้งให้ชาวบ้านหรือผู้ทำประกันภัยโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบรับรู้รับทราบครับ ช่วงถามแรงตอบแรงส่วนบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชนที่ตรวจสอบแล้วพบมีฐานะการเงินไม่มั่นคงมีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สินมีสภาพคล่องไม่พอจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้าผู้เอาประกันภัยก็ไม่มั่นใจว่าบริษัทจะสามารถชำระหนี้ตามกรมธรรม์ได้หรือไม่เลขาธิการคปภ.บอกว่าได้สั่งให้บริษัทเอเชียประกันภัยหยุดรับลูกค้าใหม่เป็นการชั่วคราวทันทีครับพร้อมตั้งคณะกรรมการเข้าไปประจำที่บริษัทเพื่อควบคุมดูแลให้บริษัทเคลียร์ปัญหาการจ่ายค่าสินไหมทดแทนพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ผู้ทำประกันภัยอย่างเต็มที่ครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน